การที่คนสมัยนี้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอารมณ์ร้อน โกรธง่ายหงุดหงิดง่ายโมโหร้ายเนี่ย อันนี้คือผลที่มันพุ่งออกมาแล้วเหมือนภูเขาไฟที่มัน มันปะทุออกมาแล้วนะคือกิเลสมันมีกำลังมากแล้วนั่นเองนะ มันก็มาจากผลที่เราบริโภคอาหารกิเลสอยู่เนืองๆสนองความต้องการของตัวเองนะ อาหารของกิเลสก็คือตัณหาความอยากได้ใคร่ดีทั้งหลายทั้งปวง ความเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆนะ มันก็จะพอกพูนสิ่งที่เป็นอนุสัยคือเกิดของเสียที่หมักหมมอยู่ภายในจิตใจของเรา มันก็เริ่มล้นออกมาทางกายทางวาจาทางใจ เกิดเป็นกิเลสที่มันผุดขึ้นมาเป็นความโลภอยากได้ใคร่ดีความโกรธความหงุดหงิดความโมโห อย่างบางทีเรายังไม่ได้มีสตินี่เราอาจจะไม่ได้รู้สึกนะ มีแต่ความต้องการแล้วเราก็สนองความต้องการอยากได้ใคร่ดีต่างๆก็เรียกว่าปล่อยใจไหลไปตามกิเลสตามอารมณ์ตามความรู้สึกต่างๆอยากดูหนังอยากฟังเพลงอยากเที่ยวนะมันก็ไหลไปกับสิ่งต่างๆแต่พอมีสติรู้เท่าทันมันเริ่มเห็นอ้อ จากจิตที่มันเป็นปกติมันเริ่มเกิดการบีบเค้นในจิตใจเกิดความราคะขึ้นมาก่อน นะเกิดความกำหนัดขึ้นมาก่อน ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสต่างๆเกิดความบีบคั้นขึ้นมาก่อนนะ มันจะเริ่มเสียดแทงขึ้นมาจากใจที่ปกติมันก็เกิดความเสียดแทงขึ้นมานะ นะความกำหนัดนี่มันเสียดแทงนะ นะทำให้เกิด เราทนอยู่ไม่ได้นะพอมันทุกข์มันบีบคั้นมันก็ต้องหาทางระบายออกไปนะ ไปสนองความต้องการตัวเองบ้างนะไปเที่ยวไปกินไปเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งต่างๆนะแต่พอเรามีสติรู้เท่าทันเราจะเห็นกระบวนการตรงเนี้ยการทำงานของจิตใจ ในระดับเบื้องต้นนะ จิตมีราคะก็รู้สึกได้รับรู้ได้ จิตมีโทสะก็รู้นะ บางทีอะไรมันไม่ได้ดังใจนะนะ มันจะเกิดปฏิฆะความหงุดหงิดความไม่พอใจความขัดเคืองใจ ถ้ามันมีกำลังมากขึ้นมันก็ออกมาเป็นความโกรธเป็นโทสะนะ ถ้ามากขึ้นไปมันก็เกิดพยาบาทความมุ่งร้ายนะความอาฆาตต่างๆนะ ตอนที่ เราไม่ฝึกสติเนี่ยเราพอจะรู้ตัวนี่คือมันมันพุ่งพล่านแล้วโอ้โมโหละหงุดหงิดละ ต้องลงไม้ลงมือละนะ อันนี้คือมันกิเลสมันเหมือนภูเขาไฟที่มันปะทุออกมาแล้วนะ ฝึกฝึกไปทำไมกิเลสในใจเรามันเยอะจังนะ มันเยอะอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเรายังเหมือนคนหลับอยู่ หลับแล้วมันก็ฝันไปเรื่อยนะไม่รู้เนื้อรู้ตัวแต่พอเราเริ่มมีสติก็เริ่มเห็นแล้วอ๋อ มันถึงจะเกิดการตระหนักรู้มาต้องเห็นสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ก่อนนั่นเอง ทุกข์ก็คือสภาวะที่มันทนอยู่ไม่ได้มันเกิดแล้วมันก็สลายไป นะทุกข์พระองค์สอนให้กำหนดรู้ก็คือรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น การฝึกสติเป็นประจำจะทำให้เราเริ่มตระหนักรู้ถึง ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นมานะ